เรียกได้ว่าเห็นแล้วถึงกับสะเทือนใจจริงๆ คุณผู้ชมค่ะเด็กสาวเหมือนมีการโพสต์ตั้งคำถามนะคะว่าแอบชอบพ่อตัวเองเนี่ยมันผิดมากเลยเหรอทำไมถึงชอบครอบครัวตัวเองไม่ได้ทำให้ชาวเน็ตคิดแล้วแบบเฮ้ยตรรกะแบบไหนเนี่ยโอ้โหเดือดเลยค่ะคอมเมนต์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างล้นหลามในโซเชียลคุณผู้ชมคือจริงๆแล้วเนี่ยแบบไอ้ตรรกะแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือว่ามีปัญหาอะไรในครอบครัวหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนเนี่ยพยายามที่จะอ่านวนแล้ววนอีกหลายต่อหลายรอบว่าเอ๊ะแล้วเข้าใจผิดหรือเขาสื่อสารผิดหรือเปล่านะคะมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยกันแน่เพราะว่าทางด้านของเพจ Facebook อีซอขยี้ข่าวอีซอค่ะมีการออกมาโพสต์ภาพที่แคปมาจากหน้าช่อง TikTok ของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเด็กสาววัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะด้วยการที่แคปมาแล้วก็ภาพในนั้นคุณผู้ชมเป็นภาพที่มีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า แอบชอบพ่อตัวเองมันผิดมากเลยเหรอทำไมถึงชอบครอบครัวตัวเองไม่ได้มันผิดตรงไหนทำไมต้องขัดความรักของเรา โดยทางด้านของเพจอีซอค่ะมีการระบุแคปชั่นสั้นๆนะคะบอกว่า ผิดมากไหมแอบชอบแฟนของแม่ ซึ่งต่อมาค่ะทางด้านของเพจนะคะก็มีการลงเป็นภาพเพิ่มเติมคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพในช่องคอมเมนต์นะคะก็คือเป็นอีกโพสต์หนึ่งที่ผู้ใช้ TikTok รายเดียวกันเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ โดยโพสต์นี้ค่ะเผยเห็นภาพของเด็กที่ เหมือนใส่ชุดอยู่ในชุดนักเรียนนะคะคล้ายๆกับเป็นน้องนักเรียนชั้นมัธยมค่ะแล้วก็เขียนข้อความลงในภาพอีกเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าทุกคนคิดยังไงกับการท้องก่อนวัยอันควร งานนี้ค่ะทางด้านของอีซอเนี่ยขยี้ซ้ำด้วยการเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าแล้วลูกต้องเรียกพ่อว่าอะไรคุณปู่บวกพ่อเท่ากับคุณป่อแบบเนี้ยเหรอก็ดีนะปกติเห็นมีแต่เขาแย่งผัวเพื่อนแย่งผัวพี่นี่มิติใหม่แย่งผัวแม่ตาชมาก คุณผู้ชมคะคือเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการที่น้องเขาออกมาโพสต์แบบนี้เป็นปั่นหรือเปล่าหรือว่าต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจไหมอะไรแบบนี้นะคะท่ามกลางคนที่เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นเลยค่ะบางคนบอกว่าฮะตกใจอะไรก่อนดีวะขอให้มันเป็นแค่คอนเทนต์เถอะแต่ถ้าคิดแบบนี้จริงๆเนี่ยควรไปพบแพทย์แล้วนะเคยได้ยินคำว่า extra complex ไหมปม erecta เนี่ยความรู้สึกรักพ่อตัวเองอะค่ะอาจจะเกลียดแม่ต้องดูที่ประวัติครอบครัวด้วย ในขณะที่บางคนค่ะก็บอกว่าเคยได้ยินจากไหนไม่รู้นานมาแล้วที่เขาบอกว่าต่อไปเนี่ยจะเห็นแบบสัตว์จะแสนรู้มากกว่าคนแล้วก็คนเนี่ยจะสมสู่ไม่เลือกแบบสัตว์มันจริงแฮะสังคมวิกฤต แล้วบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนี้เนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่ควรจะเฝ้าพึงระวังมากกว่าด่านะคะ น้องคนนี้ยังเป็นผู้เยาว์ไม่รู้ว่าโดน grooming อะไรบ้าง แม่ของน้องรู้หรือยัง พ่อจริงๆ หรือพ่อเลี้ยง เคสเนี้ยสหวิชาชีพต้องเข้าไปดูแลค่ะ หรือว่า OSCC ของโรงพยาบาลเนี่ย ถ้ารู้ว่าเขตไหน เข้าถึงตัวเด็กโดยไว ยุติการตั้งครรภ์ก่อนสายเกินแก้ค่ะ บางก็บอกว่าโอ้โห ป้าถึงกับพิมพ์แทบไม่ถูกเลยค่ะลูกเด็ก 13 ยังคิดไม่ได้ แต่หวังว่าคุณพ่อเนี่ยคงไม่ขาดสติเหมือนลูกนะคะ ซึ่งพอเข้าไปดูในโพสต์ต้นเรื่องผู้ชมคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน แล้วก็แชร์ออกไปเป็นจำนวนมากนะคะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าพ่อเลี้ยง ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยก็ตอบกลับนะคะ บอกว่าพ่อแท้ๆมีปัญหาไหม ในขณะที่อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันรุ่นพ่อน้องเลยนะคะ ผู้โพสต์ก็มีการตอบกลับค่ะ แบบว่าไม่ได้สนอะไรนะคะ บอกว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจ อ้าว กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าน้องคนนี้เขาคิดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือต้องการแค่จะปั่นกระแสเพื่อเรียกร้องคนสนใจไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แล้วก็ได้แต่ภาวนาให้เป็นแค่คอนเทนต์เท่านั้นค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ